ก็สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ช่องบังรุสวิถีเด็กบ้านๆเหมือนเดิมนะครับทุกคน ก็วันนี้ก็จะมารีวิวปลากัดแหล่งใหม่นะครับทุกคนปลากัดแหล่งในตำนานชุดใหม่นะครับ ไม่ใช่แหล่งใหม่ แหล่งในตำนานชุดใหม่นะครับ ผมก็ได้ปลากัดยักษ์มา ก็พอสมควรนะครับผม ก็ดูคู่แรกครับผม มันก็จะดูไม่ชัดนะครับ ทุกคนดูไม่ค่อยชัด แต่ก็เห็นอยู่นะครับ เพราะว่าต้องดองก่อนนะครับ ทุกคนต้องดองก่อน เพราะว่ากันเขาเป็นโรคนะครับ ทุกคน นี่ครับ กันไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาจะไม่สบาย ต้องก่อนนะครับผม ทิศหนึ่งนะครับ แล้วค่อยเปลี่ยนน้ำออก สวยๆครับผมตัวใหญ่ทุกตัวชุดนี้ นี่ครับผม ตัวนี้สวยมากสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ ก็ได้สีน้ำเงินมาสามสี่ตัวนะครับ รอบนี้ นี่ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ตัวนี้สีน้ำเงิน สวยครับผม สีน้ำเงินชัดเจนนะครับผมตัวนี้ ผมดูคู่ต่อไปครับ นี่ครับผม ตัวนี้ออกจากออกสีทองทองหน่อยนะครับผม ตัวใหญ่นะครับผมตัวใหญ่มากชุดนี้ ตัวนี้ก็สีแปลกๆนะครับผมนี่ สีจะออกส้มๆนะครับผมสีแปลกมากนะครับผมตัวนี้ สีลูกโม่จะชัดนะครับผมโบนี้สีเด่นมากนะครับผม สงสัยเชื้อลูกโม่มันจะเยอะนะครับทุกคนแต่รูปทรงนะครับผมเครื่อง วงหางอะไรต่างๆก็ปลากัดปลานะครับผมแต่ว่าสีก็จะเด่นไปในเรื่องลูกโม่นะครับผมจะเด่นไปในทางลูกโม่หน่อยสีมัน นี่นะครับ งูครับนอนอยู่ สวยมากนะครับผม บนนี้ตัวใหญ่ นี่ครับ สวยนะครับผม แล้วก็ข้างในนู้นนะครับข้างในนู้นก็จะมีอยู่ นะครับห้าตัว นี่นะครับผมก็เป็น ชุดใหม่หมดเลยนะครับผม ส่วนชุดเก่าก็มีนะครับนี่ครับทุกคน ก็จะให้ดูชุดใหม่นะครับผมที่ว่าจะเก็บไว้ทำพ่อพันธุ์นะครับผม ตัวนี้นะครับผม ใหญ่มากนะครับผมปลากัดยักษ์ สีเขียวนะครับผมเครื่องสีเขียว นี่ครับผมสีเขียวชัดเจนแต่หางก็จะเหว่งนะครับผม ก็จะยกไว้ทำพ่อพันธุ์ก่อนนะครับทุกคนตัวนี้ หางเครื่องก็เหว่งอยู่นะครับทุกคน ก็สวยครับผม ก็นี่ก็คู่เขานะครับที่ได้มา นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวจะ ตั้งให้ดูนะครับผมสวยนะครับผมตัวใหญ่มาก เครื่องลูกโม่ชัดเจนนะครับ ตัวนี้ก็จะเอามาผ่านะครับผมเอามาผ่า สีก็จะออกลูกโม่ชัดเจนตัวใหญ่ โหวตเต็มเลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะทำการผสมนะครับผม ทำการเพาะ ตัวใหญ่มากนะครับผม ปลายหางก็จะเหว่งนิดนึงนะครับทุกคน คู่เขาบ่อเดียวกันนะครับที่ได้มาก็สวย นี่นะครับ ดำปืดเลยนะครับทุกคนคู่เขา สวยมากนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับปลายไม้เท้าก็ปลายตะเกียบเขาก็เป็นสีขาวนะครับทุกคนนู่น นู่นครับสีขาวปลายตะเกียบ ก็ใครที่สนใจนะครับผมราคาตัวละห้าสิบบาทนะครับผมค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับผมสั่งสี่ตัวขึ้นไปนะครับผมเกินตัวที่สามนะครับผมก็จะบวกเพิ่มตัวละห้าสิบบาทนะครับผมอ๋อตัวละห้าบาทขออภัยครับตัวละห้าบาทค่าจัดส่งนะครับผม บวกเพิ่มตัวละห้าบาทก็ชุดปลากัดเก่งก็ยังมีอยู่นะครับสองแถวนะครับผมข้างในนู้นก็จะเป็นปลากัดเก่งข้างหลังนี้ก็จะเป็นลูกลูกเพาะเขานะครับผม ข้างหลังนี้ ก็ยังมีเยอะครับทุกคนใครที่ชอบนะครับผมส่วนข้างในนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะครับผมตัวเมียที่ว่าพร้อมผสมพันธุ์นะครับทุกคนพร้อมผสมพันธุ์แล้วตรงนี้ด้วยนะครับผมตรงนี้ก็พร้อมผสมพันธุ์ส่วนนี้ก็จะเป็นลูกปลานะครับผมก็เริ่มโตแล้วนะครับทุกคน ไปอย่างไวนะครับ เริ่มโตแล้วนะครับลูกปลา นี่หลายตัวอยู่นะครับทุกคน ก็ขุนไว้ก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยคัดใส่ขวดนะครับผม ก็ยังมีอีกเยอะนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นตัวเมียเหมือนกันนะครับผมตัวเมียยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำเลยนะครับผม ก็ฝนตกนะครับผมเข้าไปในสวนก็ไม่ได้ เปลี่ยนน้ำนะครับผม ส่วนนกก็ยังมีนะครับทุกคนนี่ นี่คือนกต่อตัวใหม่นะครับผมเจ้าเสือใต้นะครับผม ร้องอย่างดีนะครับผมตัวนี้ ร้องอย่างดีนะครับ ส่วนนกต่อตัวอื่นๆก็คลุมผ้าไว้นะครับทุกคนนุ่น นุ่นนะครับคลุมผ้าไว้ คลุมผ้าไว้นะครับอืม นุ่นคือเจ้าลายนะครับผม นี่เจ้าเสือกิน ตัวนู้นก็นกต่อเหมือนกันนะครับเจ้าสิงคอน นู่น ตรงนู้นเจ้าตัวเล็กนะครับผม เจ้าตัวเล็ก ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ